มาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับล่าสุดจากความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเข้ามาแล้วนะครับข่าวเข้ามาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ดูจากล่าสุดเลยนะครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยบอกว่าไม่ได้กังวลหากมาดามแป้งจะฟ้องเป็นสิทธิ์ที่มาดามแป้งจะทำส่วนตัวยืนยันว่าพร้อมชี้แจงในชั้นศาลทุกอย่างทุกเรื่องโดนกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องยกเลิกลิขสิทธิ์นั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการยกเลิกลิขสิทธิ์แต่ยกเลิกบริษัทสยามสปอร์ตที่เป็นคนดูแลสิทธิประโยชน์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลในยุคก่อนหน้านี้ ทำให้บริษัทสยามสปอร์ตเสียหายเนื่องจากบริษัทเขาได้เตรียมซื้อรถ mobile ถ่ายทอดสดเตรียมอุปกรณ์ในถ่ายทอดสดล่วงหน้าทำให้เขามีผลกระทบให้เกิดความเสียหายไม่ได้เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ฟุตบอลทรูที่ซื้อสิทธิ์ไปก็ยังจ่ายเงินให้กับสมาคมปกติมีอีกหลายเรื่องที่ทำไปเพื่อประโยชน์ต่อสมาคมและสโมสรสมาชิก เกี่ยวกับการยกเลิกการดูแลสิทธิประโยชน์ของสยามสปอร์ตในช่วงนั้น เรื่องจ้างทนายความสู้คดีจำนวน30ล้านบาท พลเอกสมยศอธิบายว่าคดีอาญากับคดีแพ่งเป็นไปตามปกติอยู่แล้วคดีอาญาค่าใช้จ่ายถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับคดีส่วนคดีแพ่งในค่าทนายความขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การฟ้องร้องของจำนวน มันต้องเปอร์เซ็นต์ตอนชนะดิใช่ไหม
ใช่
อันนี้30ล้านจ่ายไปแล้วนะฮะ
อืม
แล้วแพ้นะฮะ
ครับ
เรื่องขายสิทธิ์ Data Analysis ที่เป็นข้อมูลจากการถ่ายทอดสดนั้นไม่ได้เป็นการขายข้อมูลลับอะไรสมาคมในปัจจุบันนั้นก็ได้เงินอยู่ถ้าเห็นว่าไม่เหมาะสมทำไมสมาคมไม่สั่งยกเลิก
มาดามแป้งแถลงว่าจะซื้อคืนมาเลเซียไม่ขาย
ใช่เงินกู้ของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าจำนวน5ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ155ล้านบาทตอนนั้นฟีฟ่ามีโครงการเงินกู้ช่วยเหลือช่วงวิกฤตโควิด -19 ให้กับสมาชิกทุกประเทศทั่วโลก211ประเทศสมาคมก็กู้มาเพื่อนำมาใช้จ่ายช่วยเหลือและบริหารต่างๆของสมาคมเป็นเรื่องปกติไม่ได้นำเข้ากระเป๋าส่วนตัวนะครับพลเอกสมยศบอกปิดท้ายว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะอธิบายและชี้แจงทุกเรื่องในชั้นศาลหากมีการฟ้องร้องครับ
ครับ ส่วนแผนกข่าวกีฬาของผู้จัดการออนไลน์เนี่ยก็ไปค้นเจอข้อมูลรายชื่อบริษัทที่มีชื่อของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงถือหุ้นอยู่เป็นกรรมการอยู่นะครับ
นอกจากจะมีเงินเดือน1ล้านบาทจาก 2ที่เป็น2ล้านแล้วยังมีหุ้นส่วนในบริษัทดังต่อไปนี้
ครับ มีชื่อเป็นกรรมการบริษัท4แห่งถือหุ้น11รายการมูลค่าทั้งหมด730,542,000 กับ41
ครับ
บาทนะครับตัวอย่างก็เช่นบริษัท Good Better Best จำกัดนะครับก็มีชื่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทท่านถือหุ้นอยู่ 2,507,000 หุ้นคิดเป็น 99.88% มูลค่ารวม 69,251 บาท บริษัทนี้ดำเนินธุรกิจการซื้อและขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ บริษัทที่ 2 คือบริษัทพระแสงกรีนพาวเวอร์จำกัด พบรายชื่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้านะครับบริษัทที่ 3 Medical and Food Lab จำกัดนะครับชื่อของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจจำหน่ายและให้บริการเกี่ยวกับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับบริษัท Energy Revolution จำกัดชื่อของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจวิศวกรรมและคำปรึกษาที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็แตกเป็นบริษัทย่อยๆอีกเช่น All Energy and Utility จำกัดมหาชนบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนบริษัท Asset Million จำกัดนะครับและบริษัทย่อยๆเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าท่านมีชื่อถือหุ้นและเป็นกรรมการบริษัทอยู่หลายแห่งเหลือเกิน
ครับ